เมื่อได้ยินคำพูดของลินแวนเออร์เย่เฉินก็มองไปที่อัลบั้มรูปสีดำในมือของเธอโดยไม่รู้ตัว ทันทีที่เขาเข้าตาเขาสามารถบอกได้ว่าอัลบั้มนี้เก่าแล้ว ในทศวรรษที่ผ่านมาหรือดังนั้นด้วยการพัฒนาอย่างรวดเร็วของสมาร์ทโฟนประชาชนทั่วไปได้แปลงข้อมูลภาพทั้งหมดเป็นดิจิทัลโดยไม่รู้ตัวและมีเพียงไม่กี่คนที่จะซื้ออัลบั้มที่มีขนาดและความหนาต่างกันและใส่รูปภาพทั้งหมดลงในอัลบั้มเพื่อจัดเรียงเหมือนเมื่อ 20 ปีก่อน เย่เฉินไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในอัลบั้มนี้ดังนั้นเขาจึงรับอัลบั้มจากลินวาเนอร์และเปิดหน้าแรกอย่างระมัดระวัง สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาของเขาในหน้าแรกคือภาพเดียวของคนหนุ่มสาวสองคนที่หน้าอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพในสหรัฐอเมริกา ชายในภาพมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับเย่เฉินมากแต่เขาแต่งตัวในสไตล์ย้อนยุคโดยสวมเสื้อถักที่เป็นเอกลักษณ์และกางเกงยีนสีขาวในยุคนั้นและนี่คือพ่อของเย่เฉินเย่ฉางเหลียง ผู้หญิงในภาพดูอายุประมาณ 22 หรือ 23 ปีเธอมีรูปร่างเพรียวบางสวมเสื้อโค้ทยาวสีเบจอ่อนและมีหัวผมหยิกที่ทันสมัยมากในเวลานั้นและแม้กระทั่งตอนนี้ก็ทันสมัยไม่น้อยและชายเสื้อโค้ทและผมของเธอก็ลอยไปกับลมในเวลาเดียวกันทำให้เธอดูสวยงามและกล้าหาญ ลินวาเนอร์อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจแม่ของลูกชายของคุณสวยจริงสวยจริง เย่เฉินพยักหน้าเบาๆแล้วถามติดตลอกว่าคุณไม่เคยเห็นแม่ของฉันมาก่อนเหรอ เธอดูเหมือนจะเป็นที่รู้จักมากในสมัยนั้น ลินวาเนอร์ส่ายหัวและพูดว่าฉันเคยค้นหาชีวประวัติของแม่ของกงซีแอร์ละมันน่าทึ่งมากและได้รับความนิยมอย่างไม่มีใครเทียบได้ในด้านเทคโนโลยีการเงินและการร่วมทุนเมื่อ 20-30 ปีก่อน ลินแวนเออร์ถอนหายใจเบาๆกล่าวว่าในความเป็นจริงวิถีชีวิตของทาสและแม่ของลูกชายนั้นตรงกันข้ามแม่ของลูกชายอยู่ในซิลิคอนวัลเลย์และอินเทอร์เน็ตหลังจากการสาดน้ำครั้งใหญ่ยึดช่วงเวลานั้นกลายเป็นตัวกำหนดแนวโน้มในปากของผู้คนแต่ทาสอยู่ในการเพิ่มขึ้นของอินเทอร์เน็ตหลังจากการเพิ่มขึ้นของอินเทอร์เน็ตกังวลเกี่ยวกับการเข้าถึงข้อมูลของ WU เฟยานเพื่อใช้ประโยชน์จากโมเมนตัมขององค์การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้มันเกือบจะไม่ได้อยู่กับโลกภายนอกอีกต่อไปดังนั้นมันจึงเกิดขึ้นอย่างน่าสยดสยอง เย่เฉินพยักหน้าด้วยความเข้าใจแล้วหันไปหน้าที่สองของอัลบั้ม ในหน้าที่สองของอัลบั้มมีรูปถ่ายของพ่อแม่สองคนด้วยกัน ยังคงมีเทพีเสรีภาพเป็นพื้นหลังเย่เชนยังยืนตัวตรงและด้านข้างแอนเฉิงกี้กอดเขาในลักษณะเหมือนนกเหยียดมือของเธอเพื่อโอบกอดเขาในขณะที่เย่เชนยังก็เหยียดแขนออกเพื่อโอบแอนเฉิงกี้ไว้ในอ้อมกอด หน้านี้เปิดไปทางซ้ายและขวาสี่ภาพเป็นคนสองคนด้วยกันสี่ภาพหรือตั้งตรงหรือขี้เล่นหรือแหวกแนวแต่สามารถมองเห็นได้แต่ละภาพในคนสองคนดวงตาเป็นที่รักกันมาก เมื่อลินแวนเออร์มองดูเธอก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจพ่อแม่ของกุงซี่ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีมากมันน่าอิจฉาจริงๆเย่เฉินพยักหน้าสิ่งเหล่านี้ควรเป็นภาพถ่ายจากช่วงเวลาแห่งความรักของพวกเขาอันที่จริงพวกเขารักกันมากหลังจากที่ฉันจำได้พวกเขาไม่เคยทะเลาะกันแม้ว่าจะมีความขัดแย้งกันก็ตามหนึ่งในนั้นจะยอมแพ้อย่างรวดเร็วก่อนที่สิ่งต่างๆจะหลุดมือไปหลินว่านเอ๋อถามอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าแล้วปกติแล้วใครจะเป็นคนแรกที่ให้สัมปทาน เย่เฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่าดูเหมือนจะไม่ชัดเจนนักว่าใครจะเป็นผู้ให้สัมปทานก่อนทั้งสองคนมีความเข้าใจโดยปริยายในชีวิตมาโดยตลอดและสามารถตัดสินระดับการยึดมั่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้เป็นอย่างดีและหากพวกเขารู้สึกว่าอีกฝ่ายยืนกรานมากว่าที่พวกเขาเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หนึ่งในนั้นจะให้อย่างเหมาะสม ลินแวนเออร์อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจคนสองคนสามารถสร้างสมดุลซึ่งกันและกันได้ทุกเมื่อที่ต้องการความสัมพันธ์แบบนี้หายากจริงๆเย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยและหันไปหน้าที่3ของอัลบั้มอีกครั้ง หลังจากเปิดหน้านี้ภาพที่มุมบนขวาของด้านซ้ายเป็นของร้านขายของเก่าเล็กๆร้านขายของเก่าแห่งนี้ค่อนข้างย้อนยุคด้านหน้าของร้านมีสไตล์อังกฤษและตรงกลางป้ายกลมคำว่ากูเขียนด้วยตัวอักษรจีน ลินแวนเออร์ที่ด้านข้างชี้ไปที่ป้ายทะเบียนข้างประตูร้านและพูดว่าเซอร์ร้านนี้อยู่ในควีนส์นิวยอร์ก จริงเหรอคะเย่เฉินถามอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าคุณจะบอกได้อย่างไร ฉันไม่สามารถแม้แต่จะอ่านคำบนมันอย่างชัดเจนด้วยความละเอียดนี้ ลินแวนเออร์กล่าวว่าทาสอาศัยอยู่ในควีนส์ขนาดโทนสีและที่ตั้งของป้ายทะเบียนประเภทนี้ที่แขวนอยู่เป็นสไตล์ของควีนส์ในสมัยก่อนฉันไม่แน่ใจว่ามันยังคงใช้อยู่หรือไม่ นิวยอร์กเย่เฉินพยักหน้าทันใดนั้นก็จำสิ่งที่ลุงผู้ยิ่งใหญ่ของเขาบอกตัวเองเมื่อวันก่อนนะว่าพ่อแม่ของเขาซื้อหนังสือโบราณชุดหนึ่งในร้านขายของเก่าในนิวยอร์กในตอนนั้นและหนังสือชุดนั้นคือคำนำของพระคัมภีร์อภิปรัชญา9เล่ม เมื่อรวมกับร้านขายของเก่าในภาพเย่เชนก็จำอะไรบางอย่างได้และพูดกับลินวาเนอร์ว่านี่น่าจะเป็นร้านขายของเก่าที่พ่อของฉันซื้อคำนำของพระคัมภีร์9ส่วน หลินว่านเอ๋อก็แปลกใจเช่นกันและรีบพูดว่าต้องมีความเชื่อมโยงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ระหว่างคำนำของคัมภีร์9ส่วนกับคัมภีร์สวรรค์9ส่วนความยอดเยี่ยมของท่านได้รับคัมภีร์สวรรค์9ส่วนโดยบังเอิญในร้านขายของเก่าในจินหลิงและบิดาของท่านได้รับคำนำของคัมภีร์9ส่วนในร้านขายของเก่าในนิวยอร์กในสมัยนั้นดังนั้นต้องมีมากกว่าความบังเอิญระหว่างทั้งสอง เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่าโลกใบนี้ใหญ่มากไม่น่าเป็นไปได้ที่พระคัมภีร์ลึกลับสองเล่มจะตกอยู่ในมือของพ่อและลูกชายตามลำดับและนั่นก็แยกจากกัน20 ปีแอละครึ่งโลก พูดอย่างนั้นเย่เฉินรีบมองลงมาอีกครั้ง ภาพที่สองที่มุมล่างซ้ายเป็นภาพหมู่ของเย่เฉินพ่อของเย่ฉางเหลียงและชายหนุ่มที่อายุน้อยกว่าเขาเล็กน้อยที่หน้าร้านขายของเก่าแห่งนี้ ในภาพทั้งสองคนกำลังวางอยู่บนหลังของกันแอและกันในขณะที่มืออีกข้างกำลังยกนิ้วโป้งขึ้นทางกล้องพร้อมกัน ลินวาเนอร์ชี้ไปที่คนข้างพ่อของเย่เชนและถามเย่เชนว่ากุงซี่รู้จักคนนี้หรือไม่ เย่เฉินส่ายหัวไม่รู้จักเขา ลินวาเนอร์กล่าวว่าดูเหมือนนะว่าเขาจะสนิทกับพ่อของกุงซี่มากกุงซี่ไม่เคยเห็นเขาเมื่อตอนที่เขายังเด็ก ไม่เย่เฉินพูดอย่างมั่นใจว่าคนนี้ฉันไม่ได้เห็นเขาเท่าที่ฉันจำได้ พูดอย่างนั้นเย่เฉินมองไปที่รูปร่างหน้าตาของบุคคลนั้นและขมวดคิ้วทันทีพูดว่าแปลก ภาพถ่ายของบุคคลนี้ฉันไม่ได้เห็นเขาเมื่อฉันยังเล็กอย่างน้อยที่สุดก่อนที่พ่อแม่ของฉันและฉันออกจากยันจริงฉันไม่ได้เห็นคนแบบนี้อย่างแน่นอนแต่คนนี้ดูราวกับว่าเขาคุ้นเคยนิดหน่อยแต่ฉันไม่สามารถคิดได้อย่างชัดเจนในช่วงเวลาที่ฉันได้เห็นเขา หลินว่านเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดอย่างจริงจังว่าการดูคุ้นตาจะไม่มีเหตุผลเป็นไปได้ว่ากงจือไม่ได้เห็นเขาแต่ได้พบกับญาติของเขาดังนั้นเขาจะรู้สึกว่ารูปร่างหน้าตาของเขาคุ้นเคยมากขึ้นเป็นไปได้ว่ากงจือได้เห็นเขาจริงๆแต่เมื่อกงจือเห็นเขารูปร่างหน้าตาของเขาเมื่อเทียบกับในภาพได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่เช่นเขาอาจอ้วนขึ้นหัวล้านเป็นผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งซีด เย่เฉินพูดอย่างเห็นด้วยสิ่งที่คุณพูดเป็นไปได้จริงๆแต่ฉันไม่สามารถนึกถึงเบาะแสที่ชัดเจนในขณะนี้ได้ ลินวาเนอร์ไล่ริมฝีปากล่างของเธอและถามเย่เชนว่าทาสของคุณสามารถถ่ายรูปและดูได้หรือไม่ บางทีอาจจะมีบางอย่างเขียนไว้ที่ด้านหลังของภาพคนในอดีตที่ถ่ายรูปมีนิสัยชอบเขียนที่ด้านหลังของภาพเป็นของที่ระลึก เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่าโอเคคุณเอามันออกไป ลินวาเนอร์ดึงภาพนี้ออกมาอย่างระมัดระวังแล้วเหลือบมองไปที่ด้านหลังของเขาและพูดด้วยความประหลาดใจว่าเจ้านายของฉันมีคำที่เขียนไว้ด้านหลังของกระดาษภาพถ่ายนี้ เย่เฉินหยิบมันขึ้นมาดูที่ด้านหลังของกระดาษภาพถ่ายสีขาวที่มีโลโก้โกดักมีบรรทัดที่เขียนด้วยปากกา ว่า In Queen Switch Show 12.11